Marvel Agents of Shield เมื่อโลกเต็มไปด้วยความแปลกประหลาด และอันตรายกว่าที่เคยเป็น แค่เหล่าซูเปอร์ฮีโร่จอมพลังคงยังไม่เพียงพอ หน่วยชิลด์จึงเกิดขึ้นมาเพื่อจัดการกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ สวัสดีครับ วันนี้ SLOTZEE จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Marvel Agents of Shield ซีซั่นที่ หนึ่ง หน่วยปฏิบัติการสายลับ ชิลด์ ภาพยนตร์ซีรีส์จากทางค่าย Marvel ที่จะเติมเต็มเนื้อหาของภาพยนตร์ต่างๆในจักรวาล Marvel แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ที่เมืองยูทาห์ได้เกิดเหตุการณ์โรงงานระเบิดอย่างไม่ทราบสาเหตุ ส่งผลให้มีคนเสียชีวิตทั้งหมด สี่ คน ซึ่งคนภายในเมืองนั้นคิดว่าฮันนาฮัตชิลวิศวกรในโรงงานเป็นคนทำให้เกิดเหตุระเบิด ส่งผลให้เธอไปที่ไหนก็มีแต่คนใส่ร้ายเธอวอร์ดและเมย์ที่เพิ่งมีเซ็กกัน ทั้งสองได้ตื่นขึ้นและแยกย้ายกันไปทำงาน ทางด้านของโคสัน เขาแนะนำสกายให้เรียนรู้งาน และภารกิจต่อไปของพวกเขาก็คือ เดินทางไปที่เมืองยูทาห์เพื่อตามสืบสวนเรื่องของฮันนาฮัตชิล ถ้าหากเธอมีพลังเคลื่อนย้ายสิ่งของได้จริง เธอจะถูกขึ้นบัญชีอินเด็กซ์บัญชีรายชื่อของผู้ที่มีพลังพิเศษ โคสันส่งฟิตและซิมอนไปตามสืบโรงงานที่เคยเกิดเหตุระเบิด ส่วนโคสัน วอร์ดและเมย์จะเข้าไปสืบสวนฮันนาเมื่อหน่วยชิลเดินทางไปถึงบ้านของฮันนาปรากฏว่ามีชาวบ้านละแวกนั้นเข้ามาล้อมบ้านของเธอเอาไว้ เพื่อขับไล่ให้เธอออกไปจากที่นี่ซะ โคสันและวอร์ดได้เข้าไปเจรจากับฮันนาว่าพวกเขานั้นมาจากหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของคนที่มีพลังพิเศษ ก่อนที่ชาวบ้านจะพากันปาข้าวของเข้ามาภายในของบ้านของฮันนาพร้อมกับโห่ไล่ว่าฆาตกรฆาตกรในขณะเดียวกันรถตำรวจที่จอดอยู่นั้นได้วิ่งเข้าพุ่งหากลุ่มฝูงชนทำให้โคสันต้องรีบกระโดดไปช่วยชายคนหนึ่งเอาไว้ฮันน่าบอกว่าอย่าทำฉันเลยค่ะมันไม่ใช่ฝีมือของฉันเมย์จึงยิงปืนยาสลบใส่ฮันน่าจนทำให้เธอสลบไป ทางด้านของฟิตและซิมอนพวกเขาได้มาสำรวจภายในโรงงานร้างเพื่อจะนำเอาข้อมูลกลับไปวิเคราะห์ที่แลบของพวกเขาระหว่างนั้นพวกเขาได้ตกลงกันว่าจะทำการแกล้งสกายเพื่อต้อนรับน้องใหม่ของทีมตอนนี้พวกเขาได้นำตัวของฮันน่ากลับมาขังที่ห้องสอบสวนบนเครื่องบิน โคสันและเมย์ได้เข้ามาสอบสวนเธอ ฮันน่าถามว่าฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เมย์จึงบอกว่าฉันเองที่เป็นคนยิงยาสลบ ตอนนี้ฮันน่าเธอรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นภัยอันตราย เมย์จึงถามว่าตอนที่รถพุ่งชนพวกนั้น ตอนนั้นคุณโกรธบ้างไหม ฮันน่าบอกว่าฉันไม่ได้โกรธฉันเข้าใจพวกเขา เพราะว่าเรารู้จักกันเกือบหมดเลย ฮันน่าเอาแต่โทษตัวเอง ว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นฝีมือของเธอที่ทำให้คนงานต้องตาย ทางด้านของฟิตซิมอนและสกายที่กำลังวิเคราะห์สารในสมองของฮันนาซึ่งพวกเขาก็ไม่พบสิ่งผิดปกติก่อนที่ฟิตและซิมอนจะแกล้งสกายโดยการบอกว่าเมย์นั้นเธอเป็นทหารม้าและเธอก็ฆ่าคนเป็นกองร้อยด้วยตัวคนเดียวที่บาเลน หลังจากนั้นฟิตได้นำเอาข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ต่อ ทางด้านของฮันนาเธอเล่าว่าเธอได้รับหน้าที่เข้าไปตรวจเช็คข้อต่อของเครื่องและโจไบอันก็เป็นคนที่แจ้งเธอให้เข้ามาเช็คในทุกๆสองวันโคสันบอกว่าตอนนี้ทีมของผมกำลังทำการตรวจสอบเรื่องนั้นอยู่และทางเราจะตรวจสอบเรื่องของคุณด้วยเราเชื่อว่าหลังจากการระเบิดมันส่งผลให้คนมีพลังที่สามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของได้ฮันน่าบอกว่าเรื่องที่ผ่านมานั้นฉันไม่ได้ทำนะคือคือว่าตอนนี้เนี่ยฉันคิดว่าพระเจ้าทอดทิ้งฉันแล้วและไม่คุ้มครองฉันอีกแล้วทำให้ปีศาจตามหลอกหลอนฉัน พวกเขากำลังร่วมกันหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ก่อนที่มันจะมีเงาปรากฏอยู่ด้านหลังของโคสันสกายได้เข้ามาขอให้โคสันอนุญาตเธอให้เข้าไปคุยกับฮันน่าแต่โคสันไม่อนุญาตเพราะว่าตอนนี้มันอันตรายและในตอนนั้นของบนโต๊ะของโคสันได้ร่วงลงเมย์จึงบอกสกายว่าเธอไม่สมควรมายุ่งเรื่องนี้สกายมาระบายกับบอร์ดเธอบอกว่าเมย์ควรมีเซ็กบ้างชีวิตของเธอมีแต่การจัดการกับเป้าหมายสกายเล่าว่าฟิตกับซิมอนบอกว่าเมย์เป็นทหารม้าที่ฆ่าคนเป็นร้อยๆวอร์ดจึงบอกว่าเมย์ไม่ได้ฆ่าคนเป็นร้อยแค่ยี่สิบได้มั้งเธอโดนฟิตกับซิมอนหลอกแล้วล่ะ ต่อมาสกายได้หาข้อมูลเกี่ยวกับคนที่ตายในโรงงานและเธอก็ได้พบเข้ากับข้อมูลของโจไบอันฟอสสกายพบว่าโจไบอันได้ร้องเรียนการทำงานของฮันนา ระหว่างที่ซิมอนกำลังทำการวิเคราะห์ข้อมูลเธอพบว่าในโรงงานนั้นมันมีประตูมิติที่ข้ามไปยังอีกโลกได้และในขณะนั้นโจไบอันได้หายตัวมาด้านหลังของซิมอนเขาพยายามทำร้ายซิมอนและได้หายตัวไปโคสันได้วิ่งเข้ามาช่วยซิมอนซิมอนจึงบอกว่าฮันน่าไม่ได้มีพลังตอนนี้มีคนอื่นอยู่บนเครื่อง โจไบอันได้หายตัวไปดึงสายไฟของเครื่องบินและนั่นมันก็ส่งผลให้เครื่องบินตกเมย์พยายามคุมเครื่องให้เครื่องบินลงจอดกับพื้นและพวกเขาก็สามารถนำเครื่องบินลงพื้นได้สำเร็จ โคสันแจ้งกับลูกทีมว่าฮันน่าเธอไม่มีพลังและตอนนี้มันก็มีคนอื่นอยู่บนเครื่องของพวกเราและเป้าหมายของมันก็น่าจะเป็นฮันน่าตอนนี้ห้องขังก็น่าจะเป็นสถานที่เดียวที่ปลอดภัยสำหรับเธอสกายจึงขอโคสันเข้าไปบอกกับฮันน่าว่าเธอนั้นไม่มีพลัง โคสันบอกให้วอร์ดพาฟิตกับซิมอนไปตรวจดูเครื่องส่วนตัวเขาได้ขึ้นไปแจ้งกับศูนย์บัญชาการว่าตอนนี้เกิดเหตุฉุกเฉินเครื่องบินตกพวกเขาไม่สามารถไปต่อได้ก่อนที่โจไบอันจะหายตัวและเข้ามาทำลายเครื่องส่งสัญญาณ สกายได้เข้ามาบอกกับฮันนาว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ใช่ฝีมือของเธอก่อนที่เมย์จะเข้ามาบอกให้สกายไปช่วยโคสันซ่อมวิทยุระหว่างทางฟิตกับซิมมอนได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ซิมมอนได้เจอมาที่เธอนั้นได้เจอกับประตูมิติและสิ่งนั้นก็ทำให้พวกเขาคิดว่าตอนนี้มันมีรอยเชื่อมระหว่างโลกสองโลกซิมมอนคิดว่าชายคนนั้นน่าจะติดอยู่ระหว่างโลกสองใบนี้ทำให้สามารถหายตัวไปไหนมาไหนได้ ระหว่างนั้นโจไบอันได้หายตัวเข้ามาเล่นงานบอร์ดเขาทำการทุบบอร์ดจนสลบไปและขังฟิตกับซิมมอนเอาไว้ก่อนที่เขาจะทำการขังโคสันและสกายเอาไว้อีกด้วยเมย์จึงเข้าไปพาตัวฮันน่าออกมาจากห้องสอบสวนและพาเธอไปที่โรงนาโคสันทำการระเบิดนาฬิกาของเขาเพื่อทำลายประตูตอนนี้พวกเขาได้ออกมาตามหาเมย์และสกายก็คิดว่าโจไบอันชอบฮันน่านั่นเป็นสาเหตุที่เขาตามรังควานฮันน่าพวกเขาได้ใช้โดรนติดตามเพื่อตามรอยเมย์ไป ตอนนี้ที่โรงนาเมย์ได้ทำการต่อสู้กับโจไบอันก่อนที่ฮันน่าจะบอกให้หยุดทำร้ายเมย์โจไบอันสารภาพว่าตัวเขาทำการคลายน็อตก็เพื่อให้ฮันน่ามาหาเขาและเรื่องทั้งหมดก็เป็นฝีมือของเขาแต่ทุกคนก็ต่างโทษฮันน่าและสิ่งนั้นมันทำให้เขาต้องปกป้องฮันน่าตอนนี้โจไบอันรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นจากนั้นพวกโคสันได้ตามมาถึงโรงนาก่อนที่โจไบอันจะหายตัวไปหลังจากจบเรื่องโคสันบอกให้สกายมันฝึกฝนฝีมือเอาไว้เพื่อว่าเธอจะได้ผ่านเป็นหน่วยชิล ที่เรือนจำตอนนี้ทีมทหารจากกลุ่มตะขาบได้บุกเข้ามาพาตัวเอดิสันโพ ทางด้านของสกายตอนนี้เธอทำการหาข้อมูลของแคทเธอรีนเชนเพื่อนร่วมงานของโคสันในยุค เก้าสิบ สกายคิดว่าเชนอาจจะเป็นแม่ของเธอก็ได้เธอพยายามหาข้อมูลของแม่เธอแต่โคสันก็บอกว่าผมจะให้เจ้าหน้าที่เมย์เข้าไปดูข้อมูลที่ลึกกว่านี้ให้กับคุณนะสกายตอนนี้พวกเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีการบุกเข้าไปช่วยพาตัวนักโทษจากกลุ่มตะขาบซึ่งพวกมันก็ได้ยินของชาญที่สามารถหยุดการระเบิดตัวเองได้ตอนนี้ภารกิจของพวกเขาก็คือการตามหาตัวโพและกลุ่มตะขาบโดยที่ครั้งนี้ศูนย์บัญชาการชิวได้ส่งตัวไม้อดีตคนที่เข้าร่วมทดลองกับกลุ่มตะขาบมาช่วยพวกเขา ตอนนี้ไม้ได้เข้าร่วมกับชิวเขาบอกว่าการเข้ามาทำงานกับชิวถือว่าเป็นการกลับตัวของผมขอแค่คุณให้โอกาสผมซึ่งโคสันก็ได้พาไม้มาแนะนำตัวกับทีมของเขาไม้เข้ามาขอบคุณทุกคนที่ไว้ชีวิตของเขาไม้บอกว่าถ้าเป็นทีมอื่นพวกเขาไม่เก็บผมไว้แน่ๆจากนั้นวอร์ดได้ข้อมูลเกี่ยวกับทหารหนึ่งในสามของคนที่บุกเข้าไปพาตัวโพออกมาไบอันเฮเวิร์สอดีตทหารในอัฟกานิสถานและมีน้องสาวชื่อรอร่าที่กำลังเรียนอยู่ปีสองที่มหาลัยในรัฐโอไฮโอพวกเขาจึงมุ่งหน้าไปที่โอไฮโอจากนั้นโคสันได้พาตัวไม้ไปตรวจสอบร่างกายก่อนที่ฟิตจะเข้ามาวัดตัวไม้เพื่อทำชุดให้กับไม้ได้สวมใส่ในตอนทำภารกิจฟิตถามเกี่ยวกับเรื่องพลังตะขาบบนแขนของไม้ไม้ก็บอกว่าฝ่ายวิทย์ของชิวพยายามเอามันออกให้จนทำให้รู้ว่าถ้าเอามันออกจะทำให้ผมตายแต่ปืนของพวกคุณได้ช่วยผมเอาไว้มันดูดซับพลังเอาไว้ทำให้ร่างกายของผมอยู่ตัว โคสันกับวอร์ดมุ่งหน้าไปหาลอร่าน้องสาวของไบอันทางด้านของสกายเธอได้ข้อมูลเกี่ยวกับโพในตอนที่เลน่ามาเยี่ยมเขาในคุกไมค์ได้เข้ามาบอกว่าเลน่าได้เลือกเขาให้มารับตะขาบเสริมพลังเธอทำหน้าที่เป็นแมวมองให้กับพวกนั้น ซึ่งตอนนี้เลน่าเข้ามารายงานกับโพว่าตอนนี้พวกเราต้องอาศัยพวกเคเวเยนเพื่อหากุญแจไปสู่ขั้นที่สามของการทดลอง super soldier ทหารของตะขาบนั้นตอนนี้กำลังเสริมพลังเลน่าบอกโพว่าทหารของเราหมดสภาพหลังจากทำงานทุกครั้งพวกเขาต้องฉีดเซรุ่มเสริมพลังอยู่เรื่อยๆตอนนี้วอร์ดได้เข้าไปคุยกับลอร่าพร้อมกับบอกว่าตอนนี้พี่ชายของคุณถูกรางวัลจากทางบ่อนคาสิโนของเราถ้าเจอตัวเขาช่วยติดต่อกลับมาหาเราด้วยจากนั้นลอร่าได้โทรหาพี่ชายของเธอจากบัตรที่วอร์ดให้กับลอร่ามันทำการสแกนพิกัดจนทำให้พวกเขารู้ว่าตอนนี้ไบอันอยู่ที่แคลิฟอร์เนียพวกเขาจึงมุ่งหน้าไปที่นั่นหลังจากที่ไมค์ได้ชุดใหม่ในการทำภารกิจพวกเขาได้เข้าไปในโกดังของพวกตะขาบก่อนที่ทหาร super soldier ของตะขาบจะปรากฏตัวขึ้นพวกเขาได้ทำการต่อสู้กับทหารพวกนั้นแต่ว่าทีมของโคสันก็ไม่สามารถสู้ทหารตะขาบได้หลังจากนั้นไมค์ได้ถูกไบอันเสียบเหล็กเข้าที่ท้องแต่ว่าไมค์ก็สามารถจัดการกับไบอันได้ทำให้พวกที่เหลือนั้นต้องวิ่งหนีไปโคสันจึงเข้าไปถามเบื้องหลังของพวกตะขาบแต่ว่าไบอันก็ถูกระเบิดสมองไปเหมือนกับตอนที่โคสันเคยเจอในตอนที่เขาตามหาเบาะแสของคนที่ทำการทดลองกับอากิล่าซึ่งตะขาบมันก็เป็นคนบงการทหารพวกนั้นและจากภาพในดวงตาของไบอันเลน่าสงสัยว่าไมค์ไม่ได้ฉีดเซรุ่มมานานแล้วทำไมเขาถึงไม่ตายโพจึงบอกว่าเขามีกุญแจไปสู่การทดลองขั้นที่สามที่คุณอยากจะได้ทางด้านหน่วยชิลพวกเขาได้เปรียบเทียบระหว่างอากิล่ากับไบอันซึ่งมันก็เป็นอุปกรณ์เดียวกันที่ฝังเข้าไปในตาของพวกเขาแต่ว่าตอนนี้พวกตะขาบได้พัฒนาเทคโนโลยีตาปลอมไม่ให้สามารถติดตามสัญญาณจากดวงตาได้ หลังจากนั้นไมค์ได้โทรหาลูกชายของเขาลูกชายของไมค์บอกว่าผมอยากจะแนะนำเพื่อนใหม่ให้กับพ่อได้รู้จักเขารู้จักพ่อด้วยนะหลังจากนั้นเลล่าได้เข้ามาคุยกับไมค์ตอนนี้เอ็ดลูกชายของไมค์อยู่กับเลน่าพวกตะขาบต้องการแลกตัวลูกชายของไมค์กับกุญแจการทดลองขั้นที่สามทีมของหน่วยชิลได้ไปตามจุดนัดพบและวอร์ดก็ได้ประจำที่ซุ่มยิงอยู่บนอาคาร ไมค์และโคสันได้เข้าไปทำการแลกตัวลูกชายของไมค์ซึ่งเลน่าต้องการแลกตัวลูกชายของไมค์กับตัวโคสันซึ่งโคสันก็ยอมรับข้อเสนอเพื่อช่วยชีวิตของเอ็ดเมื่อทีมของหน่วยชิลเห็นความผิดปกติโคสันนั้นถูกจับตัวไปไมค์ได้พาตัวเอ็ดมาส่งให้กับสกายได้ดูแลส่วนเมย์เธอทำการแจ้งไปยังศูนย์ใหญ่ของชิลไมค์ได้กลับไปช่วยโคสันก่อนที่พวกตะขาบจะวางระเบิดเอาไว้โคสันถูกจับตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปและพวกตะขาบได้ทำการยิงวอร์ดจนล้มลงไป เรื่องราวในตอนที่เก้าและสิบก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้